อันนู้นบนเขาคืออะไร
ได้เหรอโอเคได้ได้ได้ และ step สุดท้ายเราจะให้ต้อนขึ้นสะพานช่วงแคบอ๋อแคบโอ้ยยาวอุ้ยเสียวเหลือเกินนะคะ แหมถ้าเป็นสุนัขบ้านชาเมื่อกี้นะงับไปถึงตัวแน่นอนงาบแล้วก็วิ่งขึ้นเขาไปเลยนะคะถ้าเป็นสุนัขบ้านเรานะ แต่อย่างที่บอกนะ strong eye เขามีสัญชาตญาณในการต้อนตั้งแต่กำเนิด ไม่กัดไม่กระชาก
ถ่ายเลยถ่ายเลย มันจะเดินไหมเอ่ย
ดี วู้
ได้อยู่ ปลาขวด ใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
แม่นวะ โอ้ย
กินถึงเลยจ้า ไม่กล้าเดินไปที่อื่น สูงสูง
มาเล่นมาตรงนี้
แม่มันกระโดดกาหนูอ่ะ
เดินมาหาแม่แค่
มาเตรียมตัว เตรียมตัวกิน ออสถ่ายหน่อย เร็วๆ อ่ะ เร็ว
คือออฟต้องไม่มี
ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยรูปเป็นรูปเป็นรูปอ่ะ
ช่วยด้วย
ถ่ายรูปให้หน่อย
หนูกลัวมันกระโดดกาหนู
อ่ะมองมองเมย์ วาเลนหันหน้ามานี้ดิ
โอ้
วาเลนนี่
อย่าร้ายแรงมากอะเอาไปให้หมดเลย
กูเล่นมาลูกกับป้าแล้วจะมางี้ วิ่งมาแล้ว
วิ่งเลย
กูเล่นถ่ายอ๋อถ่ายนี่ไงถ่ายวีดีโอแล้ว
ถ่ายอยู่
เดี๋ยวมาเยอะๆหน่อย อ่ะกูเล่นมารวม เร็วแล้ว
ต้นมันเริ่มเลย โอ้ แต่มันกระโดดก่อนหนู บุฟเฟ่แกะ
กินซะนะจะได้ทำย่างแล้ว
นี่ทางนี้ติดเขา
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยรูปนี้ ถ่ายรูปรูปนิ่งอ่ะ เร็ว
อ่ะมองกล้อง สองคนนั้นมองกล้องหน่อยวาเลนมองกล้องนี่ เดี๋ยวหมดแล้วไม่ได้มองนะ
รู้แล้วตัวไหนชอบกระโดด
ทำไมให้มันไปตั้งเยอะล่ะอันนั้นนะ
กูมันขี้ใส่ขามากเลยนะ
โอ้กระโดดใหญ่เลยอะ
โฮงชิงเชงช่างชิงโอ้
อ่า
ชงชิงเชงช่างชิงช่างชง
เอามาเอาเรามาถ่ายให้เร็วๆโอ้โห โดนถีบแล้ว เร็วๆดิ เธอโอ้ยโอ้ยโอ้ยรู้แล้วรู้แล้วอย่าเคลียร์
ชงชิงเชงช่างชิงช่าง
หมดแล้ว
ป้ามาเร็ว สักอันหนึ่ง โอ้ยเสื้อเปื้อนเลย
ขี่ฟ้าเมื่อกี้
ชงชิงเชงช่างช่างชิงชิงชิงเชงเชง ชิงช่างชงชงเชงเชงเชง รู้จักแทงไฟบ้างน้องๆอย่าถีบนะไอตัวเนี้ยน่ากลัว อะไรอ่อน
เรียกแม่ง
เดี๋ยวก่อนชะลอ
เย็ดแค่เอาอะไรมีอะไรในกระเป๋าของกินน่ะ
ไม่มีมันคงคิดว่าเป็นผักสีมันแบบคล้ายๆใบนี่ป่ะ
เร็วๆเดี๋ยวมันมาดึงกระเป๋าอีก
ชิงชิงช่างช่างชิงชิง
ทำไมให้มันไปหมดกรรมเลยตรงนั้นนะ
หนูใครให้ หนูไม่ได้ให้ เอ้ยไม่ใช่หมาด้วยเลย เอ้ย
กองขี้กองเบลเลอร์เลย
แม่ถ้าสม มติจะเล่นเกมอ่ะต้องเสียเท่าไหร่20หรอ
ไม่รู้
ชงชิงเชงช่างชิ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 ง
เฮ้ยมันมีปนมาตัวหนึ่ง
แมว
โอ้ยชิบโอ้ย
แพะวิ่งไล่แมว อย่ากระโดดนะลูก แม่ขอกระเป๋าหน่อย
มาแน่จริงโดดน้ำมาเลย เรียบร้อยกลัวไฟลงไปกลัวกลับบ้านไปกลับห้องเรียนไปเลย
น้องบอกว่าไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัวก็ไม่เห็นโดดอ่ะ
อยากได้กำลังใจ
เดี๋ยวหัวให้
อยากได้กำลังใจ
อยากได้กำลังใจก็ขอท่านผู้ชมนะครับขอเสียงปรบมือดังเป็นกำลังใจให้เพชรซ่า เอา one two three go
และล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ
ท่านที่กำลังจะตัดขนให้ทุกท่านได้ชมอยู่นี้คือครูไก่นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดขนแกะด้วยโบเป็นเทคนิคคนแรกในประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะครับ การตัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสาธิตหรือการตัดจริงเราจะเริ่มต้นด้วยการจับแกะนั่งในท่าทางที่ถูกต้อง จะรู้ได้ไงว่าจับแกะนั่งถูกแล้ว สังเกตดูนะขาของน้องแกะจะเหยียดที่ตรงอย่างนี้แล้วก็แกะจะนั่งนิ่งไม่ลุกไม่ดิ้นไม่หนีไปไหนกันเลยทีเดียวนะครับครูฝึกนะครับจะใช้มือซ้ายนะครับคอยกดคอยดึงหนังแกะให้ตึงตลอดเวลาหนังแกะนี่ถ้าไม่ตึงนี่ตัดไม่เข้านะเพราะว่าขนแกะเหนียวมากๆอ้าวเสร็จแล้วเหรอครับ โอ้ครูกันนี้เลยนะฮะเรียบร้อยอีก3 เดือนอีก6 เดือนเจอกันนะครับ
แล้วก็เปิดเสียงไหม
เออ
เนี่ยแล้วมันก็ อุ๊ยเดี๋ยวซูมไปเจออะไรนะ กลัววะ รู้แล้ว